สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
สะใจอย่างแรง โหมกระแสวาระ แปด ปีประยุทธ์ เร่งวันอับปาง สภา รัฐบาล วาระ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ ถูกจุดกระแสให้เป็นประเด็นวิจารณ์ทางการเมือง ส่งท้ายปี หกสี่ และเชื่อว่าตลอดปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะกลายเป็นเรื่องร้อนแรงทางการเมือง ที่มีผลกระทบไปทั้งองคาพยพของรัฐบาลหลังฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรเผยแพร่ความเห็นทางกฎหมายต่อประเด็นวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่สรุปความได้ว่า แปด ปีที่หมายถึงคือนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยาวถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และความตามมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ที่ให้นับรัฐบาลคสช.เป็นรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้ไม่ได้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เพราะเป็นบทชั่วคราวทำให้การเมืองฝ่ายต่างๆ ออกมาให้ความเห็นว่านี่คือชนวนที่นำไปสู่ความขัดแย้ง และเป็นการตีตั๋วเพื่อให้พลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีที่มาจากการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันได้อยู่ยาว ขณะที่นักกฎหมายอย่างเจษฎ์ โทณวณิก ที่เคยร่วมวงร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกมาโต้แย้งว่าเป็นความเห็นที่ไม่เหมาะสม อาจารย์เจตเคยให้ความเห็นในหลายครั้งต่อเรื่องวาระ แปด ปีของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์ว่าต้องสิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคท้ายกำหนดว่านายกจะดำรงตำแหน่งรวมกันเกิน แปด ปีไม่ได้ ไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่แต่ไม่ให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อหลังพ้นตำแหน่งหรือช่วงระยะรักษาการ อีกทั้งมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ยังบัญญัติคำแบบเฉพาะเจาะจงว่าคณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ซึ่งชี้ได้ว่าเป็นคณะรัฐบาลชุดเดียวกันและพลเอกประยุทธ์ฐานะนายกรัฐมนตรีต้องถูกนับระยะเวลาดำรงตำแหน่งตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และต้องสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งในช่วงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ความเห็นที่อ้างว่ามาจากฝ่ายกฎหมายของสภาและเสนอให้ชวน หลีกภัยประธานสภาพิจารณาซึ่งชงให้พลเอกประยุทธ์อยู่ยาวนั้นดอกเตอร์อิสระเสรีวัฒนวุฒิ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ฐานะผู้ใกล้ชิดกับนายหัวชวนบอกว่าเป็นการทำความเห็นทางกฎหมายส่วนบุคคลของฝ่ายนิติกรเมื่อเจอประเด็นที่น่าสนใจของสังคมจะทำสรุปทางกฎหมายและรายละเอียดเสนอประธานสภาให้ทราบและชวนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขณะที่ฝ่ายกฎหมายที่ทำหน้าที่พิจารณาข้อกฎหมายเพื่อเสนอประธานคณะที่ทำงานอย่างเป็นทางการมีพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาเป็นประธานคณะทำงานไม่ทราบถึงรายละเอียดของความเห็นต่อวาระแปดปีนายก อย่างไรก็ดีเมื่อสืบสาวราวเรื่องจึงพบว่าเป็นข้อสั่งการตามสายบังคับบัญชาของรองเลขาธิการสภาเพื่อให้ลูกน้องมีผลงานขณะที่ลูกน้องซึ่งเป็นฝ่ายนิติกรนั้นได้ทำความเป็นแบบสรุปรวบรัดไม่รอบคอบในรายละเอียดรวมถึงแย้งกับความเห็นทางกฎหมายของอดีตคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกรธและนิติกรของสภาที่เคยทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญที่ชี้วาระดำรงตำแหน่งไปในทางตรงกันข้ามทั้งนี้ฝ่ายกฎหมายของสภาชุดที่ทำงานให้ชวนไม่สามารถทำความเห็นในประเด็นนี้ได้เพราะมองในหน้าที่ปฏิบัติต่อการชี้ขาดวาระแปดปีของพลเอกประยุทธ์จะสิ้นสุดเมื่อใดอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่สภาแม้ขั้นตอนปฏิบัติจะเกี่ยวข้องกับประธานสภาอยู่บ้างคือเป็นบุรุษไปรษณีย์ส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามที่มีสสเข้าชื่อไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบเพื่อร้องขอให้ประธานสภาส่งเรื่องร้องให้วินิจฉัยชี้ขาดในประเด็นปัญหา ส่วนในแง่มุมทางกฎหมายคณะทำงานฝ่ายกฎหมายประธานสภาที่เห็นแย้งกับความเห็นนิติกรที่ให้อยู่ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้นมีคำอธิบายเช่นเดียวกับอาจารย์เจตที่มองว่าต้องเหมารวมเวลาดำรงตำแหน่งประยุทธ์ในเก้าอี้นายกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ กำหนดความแบบเฉพาะเจาะจงไว้ ส่วนที่ความเห็นนิติกรที่ระบุว่าเงื่อนไข แปด ปีควรใช้กับรัฐบาลที่มาตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่านั้น เพราะเนื้อหาคือการจำกัดสิทธิบุคคลและการเขียนกฎหมายในทางเป็นโทษจะใช้ย้อนหลังในทางที่เป็นโทษไม่ได้และการนำมาใช้บังคับการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนรัฐธรรมนูญ สองพั พันห้าร้อยหกสิบ ขัดหลักกฎหมายนั้น ถูกตั้งคำถามกลับเช่นเดียวกันว่า ถ้าใช้ในทางที่เป็นโทษไม่ได้ ทำไมศิระเจนจาคะ ต้องพ้นตำแหน่งสส เพราะขาดคุณสมบัติการลงเลือกตั้งสส ทั้งที่เรื่องต้นเหตุเกิดมากว่า สามสิบ ปี และรัฐธรรมนูญปัจจุบันเพิ่งมาเขียนไว้ คำอธิบายว่าด้วยการจำกัดสิทธิและห้ามลงโทษย้อนหลัง คือการนำหลักเบื้องต้นของกฎหมายอาญามาอธิบายอย่างตื้นเขินและขาดรายละเอียดในประเด็นที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเจตนารมณ์และความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ชัดเจนว่าการจำกัดการดำรงตำแหน่ง แปด ปีนั้น เพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดอำนาจที่นำไปสู่วิกฤตทางการเมือง อย่างไรก็ดี เมื่อเอกสารความเห็นของนิติกรสภาถูกเสนอในแฟ้มและวางไว้บนโต๊ะประธานสภาปฏิเสธไม่ได้ว่าทำให้เกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองและถูกโยงเป็นการสมรู้ร่วมคิดให้นายกประยุทธ์อยู่ยาว สิ่งที่อาจตามมาคือการโยนฟืนเข้ากองไฟเพื่อโหมกระแสต้านรัฐบาลและลามถึงการไม่ยอมรับสภาจนสั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาลที่พยายามซื้อเวลาเพื่อยื้อเก้าอี้ประยุทธ์และในที่สุดอาจอับปางตามกันไปในที่สุด ด้านนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภากล่าวว่าขณะนี้นักกฎหมายตีความต่างกันแต่ผู้ที่จะตีความได้คือศาลรัฐธรรมนูญใครพูดก็ไม่เกิดประโยชน์และต้องดูว่ามีประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับไว้วินิจฉัยหรือไม่ต้องอ้างเหตุไปยังศาลก่อนด้วยอย่างไรก็ตามจากการประมวลความเห็นของหลายฝ่ายพบว่าสามารถเริ่มนับได้สามแนวทางคือ หนึ่ง นับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ช่วงคณะรักษาความสงบแห่งชาติเพราะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเหมือนกัน สอง นับตั้งแต่การเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สาม นับตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเริ่มประกาศบังคับใช้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ